สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูเบียร์นะคะ ครูเบียร์มีพยัญชนะไทยมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆทราบไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว ใช่แล้วล่ะค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว วันนี้เรามาฝึกอ่านพยัญชนะไทย แบบมานิตานุเคราะห์กันค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่านตามครูเบียร์นะคะ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ชอชิงชอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชดาดอ ตอประตักตอ ถอฐานถอ ทอมณโฑทอ ทอผู้เฒ่าทอ นอเนนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ สอสลาสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุฬาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ จบไปแล้วนะคะวันนี้ คุณครูฝากให้เด็กๆไปฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปมาฝากคุณครูด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ